ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยพบผมเช่นเดิมครับวันนี้ เราพร้อมกับลูกบ้าน นะฮะ แล้วก็เนี่ยลูกบ้านเราครับหมวกใส่แมสเห็นซีดีไหมซีดีอยู่ไหนซีดีอยู่ไหนเอ่ยขอดูหน่อย
เอาซีดีเอาซีดีไปไว้ไหน เอาวีดีโอเค
เมื่อกี้ พี่เอาซีดีไปไหนแล้ว
ซีดีนี่ไล่ไล่
นะครับเนื่องจากว่าลูกบ้านมีความเชื่อว่าเอามาก่อนเดี๋ยวเข้าไปใกล้มันหยิบมาเอาซีดีออกมาลูกบ้านมีความเชื่อว่านะครับ เอาซีดีมาไล่
เออ
ผึ้งได้หรือเปล่านี่ฮะ
นี่ไปดูใน YouTube ไอ้นี่มา Google
นี่คือ นี่ฮะผมเอาซีดีไปไล่อย่างนี้ฮะมาดูนะฮะ ผึ้งไม่ได้กลัวเลยนะฮะคุณเป็นคนเชื่อผิดๆนะฮะฮะซีดีนะครับเอาไว้สำหรับฟังเพลงนะครับไม่ได้ไว้ไล่ผึ้งนะครับนี่ฮะรายการช่องสามด้วยเลยวันนี้เห็นต่างๆนะอันนี้ซีดีไม่สามารถทำการได้ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นผึ้งมิ้นขนาดเล็กนะครับเมื่อกี้ไปทำลายมาแล้ว
อ๋อ
หนึ่งรังนะครับนะเสร็จแล้วเราเคยแต่เราจะไม่ทำการฆ่าเราจะทำการโดยการผมไม่ใช้ซีดีฮะลูกบ้านเรานะฮะคนที่คือคุณพี่คุณพี่นะ
อ๋อ วันนี้วันนี้
นะฮะ นะชื่อคุณพี่อะไรนะฮะ พี่อะไรฮะ
เที่ยว
พี่เปรี้ยวนะฮะเสื้อผ้าคือของเปรี้ยวอะฮะ คง ฮะเดี๋ยวเราจะทำการกันเลยเอาออกกันเลยครับก่อนอื่นเราจะต้องเอาผ้าของพี่เปรี้ยวออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าผ้าแกคงจะ
อ่าอ่า
มีกลิ่นหอมมากนะฮะเป็นก็คือ
เพิ่งจะซักมาเลยอ่ะ
นี่ฮะนี่คือรังผึ้งมิ้นนะครับ ขนาดเล็กนะครับผมก็จะ เอาผ้าที่ของคุณเปรี้ยวออกก่อนเนื่องจากว่าคุณเปรี้ยวผ้าแกคงจะเหม็นนะฮะ
ผ้าเพิ่งซักมาเลยนะ
ดูนะฮะ
ตากวันอาทิตย์
นี่คือผ้าแกนะฮะ คุณเปรี้ยวฮะ
อ่า
ผ้าคุณนะฮะเซ็กซี่มากนะฮะ
ค่ะ
ผมก็จะเขี่ยออกผ้าบางอันนะครับ นะผมก็มีต่อยบ้างฮะตอนนี้เสร็จแล้วหนึ่งลาย
ระวังนะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาจับไว้หน่อย โดนหนึ่งหนึ่งเล็กในไปหนึ่งอันนะครับ
ถือให้หน่อยส่งถ่าย
นะฮะ ถ้าเราไม่ป้องกันนะครับเราจะโดนต่อยแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือ โดนไปสองจุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมากครับเนื่องจากมันผึ้งขนาดเล็ก
ลมหน่อยก็ลมควันหน่อยก็
ต่อไปฮะเราก็ทำการ ใส่ถุงมือกันหน่อย
อืม
เป็นถุงมือ ล้างจานนี่แหละฮะทำได้เป็นผึ้งขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวลมควันนิดนึงครับเนื่องจากว่า
เหรอ
ผึ้งจะดุนะครับประมาณนี้เพราะเขา ได้ผ้าคนเปรี้ยวไปฮะ
อุ้ยอุ้ยระวังเข้ามานะ
ใส่ถุงมือก่อน
ปิดปิดปิดก่อน
นะครับ นะครับ อย่าไปทำเองโดยโดยโดยไม่มีความรู้ความเข้าใจนะฮะ เดี๋ยว YouTube เชื่ออะไรไม่ได้อย่างเช่นบางคนก็บอกว่า เวลางูใช้เชือกกล้วยใช้อะไรไม่ได้นะฮะ
อืม
เออใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงดีที่สุดโทรหาเบอร์หนึ่งเก้าเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะลมควันก่อนนะครับเพื่อป้องกันนะครับอ่า
โอเค อืม
ลมควันนะครับนี่คือการใช้ควันโดยการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราก็คือ นี่ฮะ
อ๋อ
กาบมะพร้าวนะฮะอืม กาบมะพร้าวใช้ได้เลย
อยู่ข้างนอกมั้งควันเยอะ
ตอนจะเยอะหน่อยนะฮะหัวหน้าพี่อยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวออกไป
อุ้ยเอาเอาผ้าเข้ามาให้ให้ให้หน่อยไม่ไม่อันอันใหญ่อะเดี๋ยวจะเหม็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บนึง นะฮะ
เพราะว่าใช้อยู่
เอาละเอามา
ที่ดี
อ่าค่ะ
นี่คือ อุปกรณ์ที่ภูมิปัญญาชาวบ้านเราใช้มานานครับกาบมะพร้าว
อืม
นะใช้ได้ครับ ไล่ออก เอานิดหนึ่ง
อืม
เราเวลาเรานั่นจะมันไม่ได้จะ
เขาจะกลัว
จะได้ไม่ต่อยเราครับแต่ตอนนี้ผมจะเอาผ้าออกให้หมด
อ๋อ
นะแป๊บหนึ่ง นี่นะ
ข้างหลังลายพึ่ง
เอาฮะ ออกสามตัวแล้ว
อ่ะเราเราไม่ต้องใส่หมวกเหรอ
เออ เสียวอยู่เนี่ย
กลัว
ได้ใส่ได้ นี่หน่อย ใหญ่ มีรังมีรังอยู่นะฮะมีน้ำผึ้งอยู่
เฮ้ยมีรังแล้ว เขาจะไม่บินเข้าห้องหนูใช่ไหม
อ้าวหมดแล้ว
เออ
ต่อไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไล่ออกมา
เอาถุงมาพี่ ต่อไปเราจะเอาถุงนะฮะ มีถุงใหญ่ๆกว่านี้
จะเล็กไปหรอ
ไม่แล้ว
นี่ก็ไม่เตรียมอะไรให้เขาเลยมีถุงใหญ่ๆกว่านี้ไหม
ไม่มี
อะไรนะพี่ถุงใหญ่ปะ ข้างข้าง เอาไปนะฮะเอาดูนะ
อืม ออกไปอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
อืมเอาถุงห่อ
นี่คือการไล่ผึ้งครับ
อ๋อ
ออกมาเรียบร้อยครับ ลวกไปทั้งรังเลยนะครับ
โอ้
เรียบร้อยนะครับ
สุดยอด
อืมเรียบร้อยครับผมก็หลังจากเคสที่สองนะครับตอนนี้ก็นำผึ้งมาปล่อยคืนธรรมชาติตรงนี้ครับเมื่อกี้ขึ้นไปอยู่ในบ้านเขานะครับอยู่ซอยสุขุมวิทสิบท้ายซอยนะครับแต่ตรงนี้ครับเราก็ทำการ ปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาติดูครับ ผึ้งมิ้นเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยนะครับ อาจจะมีน้ำผึ้งอยู่หน่อยนึงครับ ดูครับปล่อยครับ ดู มาดูกัน ดูนะครับ นี่รังครับ นะฮะ มาดูครับ นะฮะนี่ครับ มาทั้งตะกร้านะฮะ เป็นราวตากกางเกงลิงนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ใหญ่พอสมควรครับ นะฮะ มีน้ำผึ้งอยู่หน่อยหนึ่ง ครับ ดูนะครับ นะครับ เราไม่มีการทำลายนะฮะ นะฮะ
สลัดจังเลยนะ
ไปหมดแล้วฮะ ตอนนี้ฮะ ตอนนี้ก็ พยายามเกี่ยวไปนะครับ
ขอข้อกับต้นไม้เลย
นะครับ
ครับ ซึ่งครับ ครับ มีครับ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไม่ไม่
อย่าเข้ามาครับ
จะเอารังวะ จะให้เขาไปกินจะให้เจ้าของห้องเขากิน
เรียบร้อยนะครับนี่ฮะ
ถุงดำก็ทิ้งนี่เลย
นะฮะดูนะฮะ
เอาตัวออกให้หมด
นี่ดูนะฮะ ที่เราไปขายต้องเนี่ยหากัน นะครับ ร้านนี้ก็ทำการเรียบร้อยไล่ผึ้งเดี๋ยวเหลือตะลังอันนี้ก็เป็นราวตากกางเกงลิงนะครับเดี๋ยวคืนเจ้าของห้องเข้าไป นะโอเคเดี๋ยวใส่ถุงไว้เลยนะ ถือไปอย่างนี้นะฮะ นะเราต้องการกางเกงลิงกับนี่คือน้ำผึ้งเล็กน้อย นะเราไปให้เจ้าของห้องกันเลยครับโอเคนะครับจบจากคลิปนี้ขอบคุณมากครับโทรหาเราครับเบอร์โทรหนึ่งเก้าเก้าสามตัวตรงโอเคนะครับ